สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะประจำปักหลังของเดือนพฤษภาแล้วนะมาดูไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไพ่พลังงานของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ โอ้9เหรียญ คิดแต่เรื่องเงิน <laughs> ชัดไหมคิดแต่เรื่องเงินค่ะความสัมพันธ์ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้เหรอ ฉันมองว่าการที่มีเงินเนี่ย ทำให้ฉันมีความสุขเดี๋ยวเรื่องความรักค่อยว่ากันอีกที ความสัมพันธ์ที่มีอยู่คือคุณไม่ผูกมัดด้วยรักกันชอบกันไม่ผูกมัดแล้วแต่ตอนนี้ดูแล้วการเงินน่าจะดีเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีแต่เอาเป็นว่าตอนนี้คุณนิ่งมากกับความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเจออะไร ทีนี้มาดูกันต่อค่ะ Six of Cups คนเก่ากลับเข้ามาวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งแต่คุณบอกเขาตรงนี้เลยว่า The Strength อีกแล้วบางท่านคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แต่คุณคงจะบอกเขาเลยว่าโอเคฉันโฟกัสเรื่องเงินนะคุณมีโจทย์ให้เขาเห็นเลยว่าตอนนี้ฉันโฟกัสเรื่องเงินนะถ้าคุณจะเข้ามาถ้าจะเข้ามาคุย ก็คงคุยได้แค่ เป็นเพื่อนกันหรือว่าคุณเองนั่นแหละที่ต้องเป็นคนเข้าหาฉันหรือพิสูจน์อะไรบางอย่างให้ฉันรู้ว่าคุณต้องการที่จะกลับเข้ามาคบกับฉันจริงๆนะคะ เห็นไหมล่ะคุณระมัดระวังเนื้อระมัดระวังตัวคุณมีเซนส์อยู่แล้วด้วยนะคะว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่คนคนนี้กลับเข้ามาหาคุณด้วยเรื่องผลประโยชน์นะคะ อันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนิดนึงนะคนคนนี้ เขาอาจจะมีภรรยาหรือมี คือไปทำใครท้องมาหรืออะไรเนี่ยเขาเลยหาที่พึ่งอยากกลับมาหาคุณ เพราะรู้แล้วว่าคุณดีที่สุดสำหรับเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่มันก็ยังเป็นรักซ้อนอยู่ยังต้องน่ากลัวอันนี้ในกรณีบางท่านบางคน โอเคค่ะ The Sun มาปิดท้ายบอกได้คำเดียวเลยว่า ความสัมพันธ์นี้ คุณรับมือกับมันได้แน่นอน แล้วบอกเลยว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยคนคนนี้ไม่ เหมือนเขาหาที่พึ่งอ่ะอยากเข้ามาหาคุณจริงๆอ่ะ แต่คุณเองพยายามห่างๆเพราะเหมือนคุณเองเริ่มที่จะ ไม่ให้เขามีอิทธิพลกับคุณมากเท่าไหร่แล้วนะคะ อันนี้อีกกรณีหนึ่งนะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนถ้าก่อนหน้านี้คุณมีปัญหากับคู่ครองคนรักของคุณแล้วคุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์บุตรของคุณเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเชื่อมความสัมพันธ์ของคุณ กับแฟนคุณให้มันดีขึ้นนะบอกเลยนะคะมันกำลังจะดีขึ้นแล้วมันดีขึ้นแล้วเนี่ย เขาคิดยังไงกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน โอ้ย The Moon แม่ The Magician King ถือดาบ โอ้ย เล่าให้ฟัง ไปเจอเรื่องผิดหวังมา ไปเจอเรื่องเสียใจมา รู้สึกแย่ รู้สึกเฟล สิ่งหนึ่งที่เขาคิดได้ในสัญชาตญาณ คุณคือที่พึ่ง คุณคืออะไรที่แบบไม่เคยทำให้เขามีปัญหาทุกข์ร้อนใจอะนะคะ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ ถ้ามิถุนไปทำอะไรเขา นะคะ เขาคนนี้ก็รู้สึก แต่เขาก็ยังรู้สึกอะว่าถึงแม้ว่าคุณไปทำอะไรเขาไว้ เขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนอะไรที่ เป็นที่ปรึกษาและเป็นเหมือนหนึ่งกำลังใจให้กับเขาอะนะคะ แล้วถามว่าเขาจะทำยังไงกับคุณนะ สถานการณ์นี้นะ ทุกสถานะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นชาวสอง หรือไม่ว่าคุณจะไปทำเขาหรือเขาจะทำคุณนะ มิถุน คนคนนี้เขาเป็น The Magician อ่ะเขาคิดยังไง เขาพยายามจะกลับมาให้ความสัมพันธ์ จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มันค่อยๆดีขึ้น นะคะ เขาอยากให้มันดีขึ้น คิงถือดาบ เขาพูดจริงทำจริงรอบนี้ เขาพูดจริงทำจริงค่ะ เขาตั้งใจจะกลับมาทำให้มันดีขึ้นจริงๆ แต่คุณจะต้องมีส่วนไปช่วยเขาแก้ปัญหาเรื่องของเขา ดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นดีกว่า ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน จริงด้วย คุณจะได้กลับไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องของเขาที่เขาทำเอาไว้ นะคะ แต่การตัดสินใจของคุณเป็นไฮโลแฟนต์บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ คุณจะตัดสินใจทำอะไรในสิ่งที่ถูกต้องและยุติธรรมกับฝ่ายนั้น ฝ่ายคุณแล้วก็ฝ่ายเขา นะคะ เนี่ย มีเกณฑ์อันนี้ขอกรณีแรกก่อนนะ มีเกณฑ์ถ้าใครคนนั้น ถ้าคนของคุณไปทำใครเขาท้องขึ้นมาเนี่ย คุณจะต้องกลับไปแก้ไขให้กับแฟนให้กับคนของคุณ โดยการใช้มีเรื่องของเงินทองเข้าไปเกี่ยวข้อง อ่ะโอเคอันที่นี้อีกกรณีหนึ่งค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ทั่วๆไปก็คือว่า คนคนนี้จะไม่ทำอะไรเลย ให้คุณเป็นคนจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ทั้งหมด คุณจะเป็นคนฝ่าย เดินเกมเข้าหาเขา แล้วเขาก็จะยอมรับ คุณนะ เขาจะยอมรับคุณมากขึ้น ก็คือใครคุณทักมาก็รีบตอบรีบคุยทำตัวน่ารักกับคุณเลยนะคะ ในช่วงนี้ แต่คุณจะไปพบไปเจอว่าเขามีช้อยอื่นๆอีกในชีวิตของเขา แต่ไพ่บอกว่าเขาจะรีบกลับมาอธิบายและแก้ตัวคุณทันทีว่าคุณคือคนที่ยืนหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้ นะ ราชินีถือไม้ผู้ที่ยืนหนึ่ง <laughs> ถูกเป็นช้อย ภาพประกอบไพ่สำรับนี้สวยนะ ถ้าใครอยากรู้ทักหาแอดได้เลยทักหาแอดมินเลยไพ่สำรับไหนในคลิปของหมอทุกคลิปได้เลยค่ะไม่มีปัญหานะเดี๋ยวเขาจะดูให้แอดจะดูให้แล้วก็แอดมินจะดูให้แล้วก็เดี๋ยวตอบไป นะเผื่อใครอยากจะเก็บซื้อมาเก็บสะสมไว้นะคะหรืออยากลองมาทายเองนะคะ ส่วนการเปิดสอนนะมีหลายคนถามเข้ามา แป้งเคลียร์งานอยู่ เดี๋ยวถ้าเปิดสอนอาจจะเปิดสอนในเรื่องของการพยากรณ์หรือว่ารับสอนเรื่องของการดูดวงไพ่ยิปซีความรักอย่างเดียว ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันยังไงมีข่าวอะไรแจ้งมาแน่นอน จะประกาศไปนะจ๊ะ อ่ะการเงินของชาวการงานก่อนชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะ ว้าวเห็นไหมล่ะมีงานเข้ามา งานเข้ามาเยอะมากงานเยอะงานเยอะจนบางทีทำไม่ทัน งานเยอะทำไม่ทันงานเก่าระวังนะแปดดาบนะมาเตือนนะ คุณจะเคลียร์งานเก่าไม่ทันนะ ไพ่ดีเยอะไพ่ดี2ใบมีงานใหม่เข้ามาเตรียมเฉลิมฉลองได้เลยแต่คุณมีเหตุที่จะต้องเคลียร์งานเก่าไม่ทันแล้วคุณจะโดนเรื่องสัญญา อะไรบางอย่างกับลูกค้าเก่าๆที่คุณไปรับปากเขาไว้ต้องระวังค่ะ ส่วนงานทั่วไปคุณมีเกณฑ์งานประจำที่คุณทำอยู่แล้วก็จะดีคุณมีเกณฑ์จะมี second job งานที่2แต่ก็ระวังอีกนะจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของงานประจำที่ทำอยู่แล้วมันจะมีผลกระทบนะ ต้องดูให้ดีๆนะคะ การเงินของชาวราศีมิถุนค่ะลัคนามิถุนช่วงนี้ชอบทำบุญด้วยใช่ไหม ทำบุญเยอะไหว้พระ สายมูป่ะช่วงนี้ ค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณมีเงินเยอะเข้ามาเยอะ มีเงินเข้ามาเยอะ หาเงินได้เยอะเงินเข้ามาตลอด เงินเข้าบอกเลยอุดมสมบูรณ์การเงินดีมาก นะคะแต่ภาระของคุณเยอะอาจจะมีการเสียเงินเรื่องบุตรเรื่องบริวารอะไรต่างๆ แต่มันมีเงินเข้ามาไม่ต้องห่วงเลย นะคะ ทีนี้มาดูคนโสดชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อีกใบสิ ไพ่เหมือนจะบอกให้เราบริหารเสน่ห์ว้าวจะมีคนสองคนเข้ามาในชีวิตของคุณพร้อมกันคราวนี้ตัวคุณต้องทำไงอ่ะ เอ๊ะเลือกไงเดียไปทางไหนเดีย ตัดสินใจเอา มันเป็นช่วงของการบริหารเสน่ห์ในช่วงนี้ นะคะจะมีคนสองคนเข้ามาทำให้คุณต้องแบบลังเลว่าอ้าวอยู่ๆจะเข้ามาพร้อมกันสองคนหรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ นะคะอาจจะเข้ามาทำแบบ มา แต่การตัดสินใจครั้งนี้คุณก็ต้องดูไปไงว่าใครที่เขาพยายามกับคุณมากที่สุดถูกไหม สถานะไม่ชัดเจนบ้างจ้ะ Hierophant บางท่านคุยชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบางท่านคุยชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะ ไม่ชัดเจนนะไม่มีอะไรชัดเจน ทำอะไรยังไม่ได้ นะคะรอ Wheel of Fortune รอจักรยานรอจักรวาลจักรยาน รอจักรวาลเป็นตัวตัดสินอย่างเดียวในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงจุดนี้ในปักนี้ยังทำอะไรไม่ได้แล้วเขาก็ไม่ทำอะไร นะคะ ถ้า เร่งรัดสถานะไปก็ทะเลาะกันเปล่าๆด้วยนะจ๊ะ แต่เรื่องของสถานการณ์มีเกณฑ์ที่จะได้ไปทำบุญทำอะไรร่วมกันนะมีเกณฑ์จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ คนมีคู่ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนค่ะ7ดาบอุ้ยสงสัยอะไรกันเหรอ มีปัญหาสงสัยอะไรกันเนาะ มีเรื่องของมือที่3อะไรเข้ามาเปล่า7ดาบ คุณสงสัยนะคะแล้วไพ่ Emperor ก็ออกมาอีกว่า เขาเอง ปกปิดอะไรบางอย่างนะอันนี้ในบางคนบางท่านนะเขาเองปกปิดอะไรบางอย่างกับคุณเอาไว้นะคะแต่ว่า คุณเองรู้สึกน้อยใจมากใครโอ้โหใครห่อผ้าออกมาจากบ้านแล้วเนี่ย ใครห่อผ้าออกผ่อนออกมาจากบ้านแล้วหรือว่าห่างๆมาแล้วนะคะ แต่ไพ่บอกว่าคนคนนี้จะตามคุณกลับเข้าไป คนคนนี้จะอยู่กับคุณยังจะไปกับคุณต่อ อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนถามว่าไพ่แนะนำอะไรคนมีคู่เหรอ3ดาบเหรอมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นรักสามเศร้าเหรอ ไพ่ The Empress ออกมาคุณยังมีเกณฑ์ที่เป็นคู่ครองกันอยู่จ้ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ คุณเป็นเนื้อคู่กันอยู่ยังไงเดี๋ยวเขาก็ตามคุณกลับไปคุณจะมีเขาจะปรับความเข้าใจให้กับคุณในทุกๆเรื่องเลยเขายังเลือกคุณอยู่ นะคะเขายังเลือกคุณอยู่ มีใครทำใครท้อง แต่เขายังเลือกคุณอยู่แต่เขายังต้องรับผิดชอบฝ่ายนั้นอันนี้ในกรณีบางท่านบางคนนะ โอเค ประมาณนี้นะจ๊ะที่รักชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนี้นะคะก็โอเคนะก็ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามนะคะก็แอดไลน์มานะถ้าแอดไม่เจอก็มีข้างล่างมีลิงก์ให้กดง่ายๆเลย นะคะก็จะขึ้นมาแบบอัตโนมัติเลย นะคะโอเคโชคดีสวัสดีค่ะ